การใช้เครื่องมือ clone stamp tool clone stamp tool ก็คือ มือตัวนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปตัวนี้ ถ้าเราคลิกขวามันจะตีย่อยเป็นสองตัว เลือกตัวบนนะครับ clone stamp tool ซูมภาพขึ้นมาโดยกด Alternate หมุนลูกกลิ้งถ้าเราทำผิดพลาดอย่างนี้ Ctrl Z นะครับ เริ่มต้นใหม่ ให้มือนี่ดึงภาพโดยการกดแถบยาวๆบนแป้นคีย์บอร์ด มันจะเป็นรูปมือขึ้น แล้วก็คลิกเมาส์ ลากขึ้นลากลง ลากซ้ายลากขวาได้ แต่เราจะมาพูดถึงการใช้ clone stamp tool พอคลิกเลือก clone stamp เสร็จปุ๊บ รูปกลมๆนี่ก็คือเป็นแปรงของเรานะครับ ถ้าเราต้องการปรับขนาดแปรงให้มันใหญ่ขึ้น คลิกขวา นี่ก็คือขนาดแปรงใหญ่ใหญ่มาก อ้าวผิดพลาดอีกแล้ว Ctrl Z คลิกขวามันใหญ่เกินไป Ctrl Z นี่คือได้ขนาดแปรงแล้ว ทีนี้เราต้องการจะลบส่วนที่มันที่เราต้องการจะลบ นี่ยังใหญ่อยู่ ปรับเล็กลงนิดนึง โอเค Ctrl Z ให้เราคลิก Alternate A L T ค้างไว้ มันจะขึ้นรูปแบบนี้ แล้วก็คลิกซ้ายทีนึง มันจะจดจำตรงที่เราคลิก Alternate อย่างเช่นเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ กด Alternate แล้วก็คลิกซ้ายทีนึงปุ๊บ แล้วก็ปล่อย Alternate ถ้าเราเอาแปรงมาไว้ตรงนี้ แล้วเราคลิกหนึ่งครั้งรูปตาจะมาอยู่ตรงที่แปรงเราอยู่ปุ๊บเห็นไหมครับ ความคมชัดจะอยู่ที่การปรับ Capacity ตัวนี้กับ Flow ในขณะนี้ผมปรับไว้อย่างละห้าสิบ ก็คือมันจะ Copy มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราปรับไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเรามาคลิก Alternate เอาตรงไหนดี เอาจมูก แล้วก็คลิกซ้าย คลิกใส่พื้นหลัง จะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นไหมครับ นี่ก็คือเครื่องมือ clone stamp tool Control Z นะครับ เพื่อเพื่อให้มันกลับไป <coughs> ย้อนกลับไปหนึ่ง หนึ่งช็อต สองช็อต โอเค ทีนี้เราต้องการมาลบฉาก ฉากตรงนี้มันจะเป็นเฟก ซึ่งเป็นส่วนเกินมาเราไม่ต้องการมัน เอ่อ ถ้าเราปรับร้อย เราจะ clone stamp เอาตรง ฉาก ตรงนี้ แล้วก็เอาแปรง มาไว้ตรงตรงนี้ แล้วก็กด alternate คลิกซ้ายทีนึง แล้วก็เลื่อนแปรงมาตรงนี้ คลิกซ้ายครั้งที่สอง มันจะ copy ส่วนที่แรกที่เราคลิกมาใส่ส่วนส่วนที่สอง เห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้จะลบก็ alternate คลิกซ้ายทีนึง ซ้ายทีที่สองไม่ต้องกด alternate นะครับปึ๊บนะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่า แต่สำหรับส่วนตัวนะครับ ผมจะใช้ capacity ห้าสิบ ก็ flow ห้าสิบ เพื่อไม่ให้มัน ชัดไป ถ้ามันชัดไป เวลาเรา ใช้ clone stamp tool มันก็จะเป็น เป็นรอย แห่ ของผมใช้หน่อยๆ หน่อยๆ มันจะเป็น ภาพเบลอๆ แล้วก็ผมจะอาศัยลบหลายๆทีเอา หรือจะลบในส่วนที่เป็นด่างๆดำๆลบได้หมดนะครับ โอเคครับ นี่คือการใช้เครื่องมือ clone stamp tool.